กบสบายดีดกกับสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องพังลาวแล้วกับพังไต้เบิร์สู่สุขคนเนาะมาพบพ่อกับซองรันพีดีอาร์เนาะเก่าวของู้ซองผููบ่าวทั้งไตเนาะอันนี้ก็มาถ่ายให้บึงวันนี้ขับพระเจ้าก็มาเที่ยวมาหลาะแถวแลนด์มาร์คซึ่งเป็นจุดใจกลางของนครเวียงจันทร์ก็ถือว่าเป็นจุดใจกลางที่สวยงามสวยงามอีกแบบหนึ่ง แต่มาในครั้งนี้รู้ซึกว่าค้น่หลายวะคนนโบลายบันไดนะทุกคนรู้ซึกว่า่หลายบันไดก็คือทุกคนเห็นทุกคนสามารถมากลลวก็สามารถเข้าไปกลับเนาะกลับมัสการผระทาหลู่วิ่งจันไดนะแต่บนในใจว่าคนเปิดให้เขา เขาส้มฟรีบอลหรือว่าเสียเงินเท่ากับบุนาะแต่สีลองลองลองเบิ่งลองเบิ่งสีลองกับไทยเบิ่งแบตกันสิบเอ็ดแลละทุกคนงาม อ๋อคนเล่ากับเสียบ่อยอ๋อโดยเสียหาคนกีดเดี๋ยวีปกับเมเคยมา,าคือดโดยคนเดียวอ๊ะแปบ๊บนึงอืมโดย้ยนี่ก็ได้ปี่สื่อปีก่อน คนเราเสียหาพันเดอเข้ามาต่างประเทศเสียเท่าไรสามสิบพันกีดครับเจเดอร์ต่างประเทศคนลาาเสียหาเออังวาหาหา,หาพันกีีดล้วก็คนต่างประเทศเสียสามสิบก็ที่โอเคอยู่บุหรายปันไหยตเอามาคือเบนผ่าว่ะแต่ก่อนมีผ่าลายขนาดไหนโอ้สาธุก็จะเห็นผ่ากเก่าเก๋เนาะ มาได้เลยทุกคนนะถือว่าเก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์เนทีกระาบพสิลายแนละ้วหามจับเดี๋ยวถ่ายเบึงประวัติพผนเนาะตอนนี้เขามาที่พระธาตุหลวงม่งจันทร์แล้วผู้ปันพระเจ้าสยเา,วาะวรมันองค์ที่องค์ที่องค์ที่เจ็ดฝังสมาธิเป็นอย่างวะ เป็นปฏิมาก,กรรมแกสลักเห็นด้วยหินทรายส่งเป็นศิลปะขาเม่บะยอนตอนไปสมัยใส่พองส้างสตาวันที่สังสงสตาวั์ที่สิบเอ็ดพระองค์เป็นผู้ที่เริ่มใส่ศรัทธาต่อพุทธศาสนาในสางสละทัวดินแดนสุวรรณภูมิประเทศซึ่งมีลอยแห่งในเวลานั้นอ๋อประเจ้าไซยะวลมันองค์ที่เจ็ดโอ เป็นไปมากอะอย่าลืมมากาเนะทุกคนเนะอย่าลืมมากาบพันเดอร์สาตุกอะรยังค่าทายคิปอยู่นะเนาะคิดแะไรสิมากาบขอพรนะเ,นเพื่อเอาศอกเอาใส่เอาสิริมงคลเนานะอ่ะถือว่าสังเต่สมัยผุนไะงแต่เิ่นห้ามจับเนาะห้ามจับแบทกับซีเบิร์ดแล้วก็สิทายไปเนาะทุกคนนะรู้สึกว่าเขามาทางพี่อยู่ทางใน นี่ก็คือรอบๆเดินภระานหลวงเนาะทุกคนลหลายคนก็สิหูดีแหละกรมเก่าแก่เนาะระหว่าผูดียังบ่ทันแล้วมาเที่ยวมาส้มกะสมัติเขามาไดนะ้เนาะเขามาเที่ยวมาส้มมากับมาขอพรประทานหลวงถือว่าเป็นป็่ประทานที่เก่าแก่แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ถือว่าแบบอันลับต้ๆนๆเนาะแหละของประเทศล่วนะ เป็นจีสกัลบ,บูษาตัวสุดสุดยอดคนสามารถเข้ามากราบแล็ไหว้พระเขามากกต,ตาต่างประเทศเนาะเสียสามสิบพันกีบนะเป็นเงินกีบสามสิบพันกีบกตถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณอสามอะไรวะก็ประมาณอะไรวะเป็นเงินไทยวะ สิบพันยี่สิบประมาณสามสิบบาทบ่ประมาณสามสิบาทเนาะเป็นเะงินไทยประมันเอาไปเจาะไทยให้เบิ่งโนรนหลอบเนาะเบึ่งความงามโอ้คักเลยนะถือว่าสุดยอดอู้เงียบสงบขนาดเบื้องจชีไทยบังหันนะ ทำง,งานเน,ะนาะถัานโลเินจจันงานบุตคนงามวะต่างประเทศบ่คอยหลายครับเจ้ากับบุหูเราเป็นในส่วนเราดูผลเนาะเหมาะกับการมาถ่ายหูภาพหลินแถวนี้ปัญยางซุมต่าง โอทุกคนที่เบิงเนาะเขามาเบิงเขามาส้มกับคอให้ได้ครับไต่สนะหับบุญหับกุศลหรือว่าขอให้ทุกคนโชคดีมีไส้เนาะที่มาเบิงคลิปนี้ไปทางเนื้อเราตลอดใต้ก็ให้มีความสุคดีประทานรวมเปรียบเหมือนความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เปรียบเหมือนไสสนะเปรียบเหมือนคนใจของซาเละ พอจะเห็นเนียงต่างๆก็ทุกคนจะมากะมาไหวนะเป็นสิ่งที่ว่าสกลาบูซาสูงสุดเออนี่บริเวณทางหนาเนาะแต่บริขึ้นไปเดีย๋ยวกอนบริเวณเดีย๋ยวข้าพเจ้ากะไปกรบผาดถักอีกครั้งหนึ่งก่อน องค์ที่เ้าเห็นก็นคือพระเจ้าสยามเสถาธิราชน,นะทุกคนจะถือว่าเป็นกษัตริย์เป็นวีรบุรุษของเราเ้านี่ะเลยตอนณนโาปรดเกิบก่อนจะเขานะมันบอกไว้โอ้สาธุโดยบุญเดยกุศล มอดมาเห็นเนาะก็ถือว่าง,งามเนาะตกแต่งใหม่นะทุกคนนะแต่พอด้มาแนละ้วคนดวงจันทร์องมาประเทศลาวเนาะทางพี่น้องทางไทยทางอีสานหรือทางกรุงเทพก็อย่าลืมเนาะแวะมาแวะม,มากบาบถ้าดวงจันทร์แลว้วหรือสามารถอยากมากับสาธุเจ้าสัญญาเศรษฐศาสลรเนาะ สัตว์แห่งอาณาจักรลาวลันสางเนาะถือว่าเป็นเวลาบุรุษผู้ที่เก่งกาศสามารถนี่ยแหละปกครองประเทศชาติได้าดีเด่นมาได้เนาะสู่กับพม่าหมาตะขาตะกิสมัยนั้นบริสุทธิกับประเทศไทยนะแต่สู่กับพม่าอย่างเดียวสมัยนั้นเดี๋ยวพาไปเบิง่งบริรอบรอบรอบรอ,อบเออบ,อบิ่งเนาะรอบรอบ เอาไปเป็นต่อดเดี๋ยว <c oughs> อ้ซีึกว่าต่างประเทศกับบ่คอยมีเนาะบ่อคอยลายไปไหนทุกคนคือว่าแหละบ่คอยมีบ่อคอยลายไปไหนพระธาตุหลวงเวียงจันทร์โอ้งามอีดีเนาะงามอีลีเป็นแลนด์มาร์กที่สวยงามที่สุดนั่นแหละทันเทียบใส่ ใส่นคร์ลเวงจันก็ถือว่าสวยงามสวยงามสวยงาม